สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับ
พี่ต่างครับผม
เย้ซึ่งพี่ต่างเป็นผู้ให้เสียง
มาริโอว้า
วันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกมเสียบท่อกัน ซึ่งเป็นกติกาที่เราคิดเองนะฮะไม่รู้ว่ากติกาสากลหรือจริงๆเขาเล่นกันยังไง ในนี้นะฮะเห็นว่ามันจะมีลวดลายของตัวการ์ตูนนะฮะเห็นว่าองค์หญิงพีชเอยนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดและด้านหลังจะมีเหรียญติดอยู่นะครับผมซึ่งกติกาวันนี้นี่คือก็คือใครที่เสียบให้มาริโอเด้งได้เนี่ยเราจะดูว่าเขาได้กี่เหรียญอันนั้นนะครับแล้วเก็บคะแนนไว้ แล้วมาวัดกันมาวัดกันอีกตาหนึ่งนะครับ ใครได้มากกว่าคนนั้นก็ชนะไปอ่ะผมให้พี่ต่างเริ่มก่อนนะ
อ่าได้เลย
ตอนนี้พี่ต่างจะไม่รู้ว่าเหรียญอะไร
เจ้าหญิงพีชก่อนเลยอ่า
อ่า
นี่ไม่ไม่ขึ้นนะต้องขึ้นแล้ว
อ่า ผมขอด้วยเอาด้วยอ่ะยศชี่อันนี้ที่เมื่อกี้ยกตัวอย่าง
อ่า อ่า อ่ะกุปะกุปะ อืม
อืม ผมตามด้วยคุปะจูเนียร์หรือบาวเซอร์จูเนียร์ฮะ
นี่อ่ะไปไปต่อไปต่อเอาอยากให้เห็นอยากให้เห็นอืม
อืม ลุยจี
อืม
อืม
อื มไปไปพี่โทสพี่โทส อืม
ผมยังคงยึดมั่นในลุยจี
อ่า
ไอ
มาไปต่อไปต่อ อืมไป
อ่ะรีโบ
จำชื่อได้หมดเลยนะอืมแฟนตัวยง เอ๊ะไม่เข้าอืม
เอ้ย
อืม
อ่ะพี่จ๋า
เฮ้ยอะไรวะ
ได้แล้วฮะไหนดูที่เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่
โอ้โห
สี่เหรียญโอ้สี่เหรียญอ่ะผมเก็บไว้มาตาที่สองพี่ต่าง
อ่าอ่าอ่า อ่า อืม
อ่ะหมุน ผมหมุนเลย อ่ะผมให้คุณเริ่มก่อนคุณแพ้อ่ะ
อ่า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 ไปไปลุยจี ต้องขึ้นแล้วอย่างเงี้ยอืมไม่ไป
อืมผมตามด้วยลุยจีเหมือนกันนะฮะ
มาเจ้าหญิงมั่งเจ้าหญิงมั่ง อืม
อืม
ทำไมดวงมันดีเกินไป
บู
เขาบอกคนที่เด้งไงคือคนดวงซวยนะยัดชี อืม
อ่าปกติเขาหาคนซวยไงอันนี้เราหาเป็นไอ้นี่แทน
ใช่ เออ แสดงว่าผมดวงดีนะเออไม่ใช่คนดวงซวย
อ่า
อืม มันต้องขึ้นซะหน่อยดิ อืม
อ่ะองค์หญิงดาซี่ ไอ้
อืมนะเราเชื่อมั่นในเห็ดเหมือนเดิม อึ๊บอืม
องค์หญิง นี่แหละต้องใช่ เอ้ย
อืมพอแล้วพอแล้ว วันนี้ต้องเป็นวันของผมแล้วตอนเนี้ยนี่ไง
เอ้ย
พูดไม่ทันขาดคำ
อ่ะ
ได้เท่าไหร่
ไหนดูสิ
อ่าสี่คะแนนเหมือนกันเออเออ
เอ้ยเท่ากันว่ะเอางั้นตาตัดสิน
อ่าอ่า
ผมเปิดด้วย ลุยจี
มา มันต้องได้แหละตานี้แหละน่ะเห็นไหม
เฮ้ย
จบแล้วยังไงก็ชนะเออดวงมันสวยสี่คะแนนสี่แต้มเออ
อะไรวะ โอ้ เอาผมแพ้ผมแพ้อ่าอ่าอ่า
อ่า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 
อ่าอ่า
เออ
อ่าคุณถือไว้ไหม
มันเหมาะอยู่แล้วกับคนพากย์ไงเออ
อ่า อ่าอ่าอ่า
It's me Mario.
โอ้